สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกไปเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศ ยามเช้าพี่น้อง หลังจากที่มาตาหาเห็ดมื้อนี้ก็มืดฝนเด้เมื่อคืนก็ฝนตกกี่เบิดคืนตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว ฝนตกตั้งแต่ช่วงหกโมงหญ้าเขียวคักเนาะบรรยากาศ บ้านนา ตื่นเช้ามาก็บ่ได้อยู่บ่ได้กินพี่น้องพากันเข้าป่าแตกสวาดสวดไปหาเห็ดอืมหามาแล้วก็แกง แกงกินแล้วก็
สบายดีพี่น้องล่างเห็ดก่อน
ไปทำงานไปเฝ้าก้า
ใกล้ลกกาไปจะพ่อใหญ่เขา
ยายลีก็ได้แต่เห็ดปวกเฒ่าเนาะ
อ้าไปมื้อนี้มันบานเบิดเนาะพี่น้อง
อาซุมน่ะบ่ทันได้มาบ่
ห้องก็มาเด้อละบ่า
อันผัวเจแหล่ก็ไปหาเด้เมื่อกี้หั้งก็หิ้วถุงเห็ดย่างผ่านมานำหลังเนาะแต่ว่าผู้ใดไปก็ได้เพราะแกงพี่น้อง ตามที่เห็นเขาเจ้าไปหาแซวแซวเป็นตาสิบ่ได้เด้ย่างสวนกันไปสวนกันมาหาอยู่เบิดมื้อ
ว่าคอย เดี๋ยวแล้วบ่เคยได้กิน
เมื่อวานนี่ก็พากันไปหาอยู่เบิดมื้อยายลีก็ไปสองรอบเนาะก็ได้เด้อืมอืม
ได้พอได้แกง
คิดว่าสิบ่มีเห็ดปวกให้บานพุ่นแหละตื่นมาก็ยังบานคือเก่ามึงแน่ยายลีแล้วพวนซ่าแล้วก็ยังได้แนวเห็ดปวกไปบ่เป็นแล้วว่ะ
เออ
<laughs> มันแม่นอยู่บ่หลงเหลือเขาเจ้า แต่เฮ็ดน่ะบานแล้วเนาะบ่เกินมื้อสองมื้อก็เบิดเลย
เออ
พอมันออกพร้อมกันทั่วประเทศพี่น้องจ้า
อันนี้แล้วญาติกันกับอำมาลานะห้อง
เออเก็บหมู่เดียวกันบ่
เออ
โอ้ยเก็บก็เก็บฟ้าวพี่น้องจ๋าเห็นแล้วก็แย่งกันเองเนาะ
อืมมันห้องว่าซั่น
ไปเบิดสุคน
โอ้
สวนไปสวนมามีแต่คนบ้านในเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ ไปเบิดสาวร้อยบ่าวอ่อยสาววันสาวแสงอำมาราบ่าวหมี แม่น้องเมยอืม
โอ้
ยายลียายมา
แตกหัว
อืม
อำมาลามันไปมันห้องเก็บแล้วมันห้องโอ้ยบอกว่าจะป่าจะป่า
แต่ว่าคันเห็นแล้วก็ม่วนเด้พี่น้องเก็บม่วนเนาะแต่ว่าเก็บก็สิฟ้าวๆแน่เพราะคนมันหลายซ่าแน่ก็บ่ได้เดี๋ยวบ่ทันนั่นเขาเจ้าเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเก็บนำแต่ว่ามื้อเช้านี่ไปหากระซองกระตาไผก็ได้ไปสู่คนเด้ผู้ใดน้อยผู้ใดหลายเนาะแต่ก็ถือว่าพอได้แกงอยู่แต่มันบานมันก็สิหาง่ายพี่น้อง
เอ้ามันบานเนาะ เมื่อวานนี่มันจุ่มเลย
มันจูมแล้วหาบ่เห็น ขนาดว่าหาบ่เห็นเด้เขาเจ้าไปขุดเอาสองมื้อแล้วมื้อก่อนน่ะ หันก็เป็นนอ
เดินโทน
มีแต่ขาเขาเจ้าไปขุดเอาจนโพสได้ก็บ่ได้ยังแต่ว่ามันก็ออกหลายอีหลีเด้เนาะ
อืม
ไปมองได้ก็เห็นแต่ห้อยเขาเอาเขาขุด แต่ว่าตัวใดเขาบ่เห็นมันก็บาน
แต่เตี้ยว่าเก็บเมื่อคืนไฟโคมเบิดเพิ่นมายืมไฟโคมเมื่อคืน
อืม อันเมื่อคืนเนี่ยซุ่มไปใต้นะกา
โหดอะไร
เออตอนเช้าพากันไปขายเห็ดแซวแซว
ก็แม่
อ่ายืมโฮม
ไปสิซื้อเนาะ
ตื่นเช้ามาก็ไปหากันยังพอได้เก็บอยู่พี่น้องเนาะ
ยืมโคมเนี่ยเนี่ยไป
เขาเขาเจ้าก็บ่ได้เอาเบิดสู่ดอกสู่อัน
เออ ก็เจ้าก็บ่ได้เอาเบิดดอกเพราะได้แกงผู้ไป
อยู่ทางแถวตลาดดงท่านแห้งก็หลายพี่ขายเป็นกระสอบกระสอบ
บ่เว้าแล้ว
อันแม่ค้าเขาเจ้ามานั่งรับซื้อได้ข้างทางนะกิโลละแสนซาว
อืมคือเฮาแล้วนี่ออกมานี่เขาก็ลัดอยู่แล้วนี่
เออ
มาเข้าไปเขาขายสองแสน
ก็ประมาณอ่าโลละสองร้อยพี่น้อง
อืมมันลงแล้วเดี๋ยวมันหลาย
เออแต่เขาไปขายแสนหา
เขาก็เกือบไล่บ่ไล่ไปได้เนาะ
อืม
เขาไปขายกับอีกต่อยกับสองร้อยห้าสิบแต่มีแต่ดอกจุ่มเลยเขาเจ้านั่น
โอ้ย
เขาเจ้าถ่ายเบิ่งนะป๊าดกองอยู่แถวข้างทางน่ะ
เขา ว้า
ปีนี้มันออกหลายอีหลี
โพดอะไรเฮ็ดปวก
เขา
อือ
อยู่นี่
เขาเอาไปเขาก็คัดเนาะ
บ่เมื่อวานมีแต่จุ่มแต่มื้อนี้ก็ส่วนใหญ่ก็สิบานคือเฮาเก็บนี่แหละมันสิออกรุ่นเดียวกัน
เออ
แต่มื้อนี้ไผไปก็คือสิได้แต่ดอกบาน
บ่โพน
เนาะ เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งของเจแล่เมื่อวานนี่นางกับ ผัวนางไปหอบเอามาบักหลายๆนึงว่าซั่นว่า เนาะ
สองรอบเห็นมันเปล่ามานั่น
ไปเอาสองรอบ
ได้อยู่
มื้อนี้ก็เห็นนั่นนางก็หิ้วถุงมาเมื่อกี้
แต่แต่ละ แต่ละรอบน่ะเกือบเต็มทุกอย่าง
มาได้อยู่แต่ละโล
ได้ผู้ใดไปก็ได้
ขนาดข่อยผู้ชายยังได้เฮ้ย
พอมันออกลายเออปกติยายลีบ่ได้แล้วยังได้
แม่นพวก
เออ
มันอีหลีอีล้อเราจะรีถึงได้นะ
เออ คันบ่หลายอีหลียายลีกับยายมาเนี่ยบ่ได้เด้อ
พอได้แน่นอน
เขาบ่เคยเห็นเห็ดหมู่ได้ไปได้ก็ยังบ่ได้
ยอมข่อย
นี่
ยอมแล้วข่อยน่ะกันบ่หลายอีหลีน่ะบ่ได้หยังวะ บ่ได้กินแท้
เจ็ดโมงเหลือกินกูแล้วเธอถึงได้
อืมไปว่านี่กับตะลุนจังได้หยังวะ ขึ้นหัวเตียง เลาะแทบตาย
ออกเบิดทุกพื้นที่ปีนี้นะเห็ดปวกปีถือว่าหลาย ก็ สมกับฝนตกดีอยู่เนาะ ปลาเข็งก็ใหญ่เลยยายลีสำเร็จแล้วเออเพราะเพื่อดำนาสามารถเอามาปิ้งได้
เออ แม่นความแล้วมันหัว
อืม
ปลาเพียงหัวปีเนาะ
บ่บ่กี้แล้วปล่อยมันก็ลง
มันมีตั้งแต่ฝนตกนั่นเอง
มันออกแต่น้องใหญ่ น้องเทิง
ไปสอดเมื่อวานมีตัวพ่อมกแล้ว
เออ
หลายอีหลีเด้หัดบ่ได้เอาจักโตดอก
มันหลายเลยนะมันลงรีบจะเอาอยู่รีบเฮา
ปีนี้ซ้ำสิเอาพี่น้องป่าลงตรงก็สิมีตัวใหญ่
เขามาห้อย
ปีใดฝนตกหลายมันก็ตัวน้อย
อืม
เขามาห้อยกับไปเก็บมาปล่อยวะ
อืมบอกกี้แล้วปล่อยเบิดเลย
มามาลงเขาก้าแล้ว
เมนูอาหารเช้าพี่น้องจ๋าก็จะแกงเห็ดปวกนี่แหละ
เก็บตก
กินแล้วจะไปเผาก้าพ่อใหญ่ไข่สิไปว่านแหอีกแล้ว
อืมไก่ลง
จักได้บ่ได้ก็ไปอีซุมื้อ
นี่เพิ่นแก่เมื่อคืนก็บ่ได้กินน้ำเพิ่นดอก
บ่แซ่บเท่าแกงเห็ดปวก
อุ่นไว้
เออก็ก็กินต้มเอี้ยนคือ เอี้ยนโคก มันเอี้ยนน้ำ
เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งอันของเจแหล่พี่น้องจ้าผัวนางไปหาซุมื้อซุมื้อหิวมาเมื่อวานไปสองรอบมื้อนี้หังก็ไปรอบหนึ่ง
ก็จะบ่ไปดอกเบิ่งลาวรอบหนึ่งสองนี่คือ
มันบานไปเลยเนาะ
นี่ตัวหนึ่งเนี่ยมีแต่จุ้มนี่
หนึ่งไว้ว่า
อืม ปาดพี่น้องหนึ่งไว้บ่อยากก็ไปหามา
นี่นี่นี่ เออมีแต่จุ้มตัวหนึ่ง
เอาไปหากับชาวรุ่นว่านแล้วจังได้ยังวะ
เออเพิ่นได้วานนี่เด้
ผู้ดีแซ่บส่ำนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีแต่จุ่มอีหลีเนาะ
ชาวรุ่นพาไปจังได้
เอาเอาไว้ใส่ตู้ไว้ไว้กินบัดดำนาเอา
เพราะว่าเนี่ย ว่าสิใจตู้ <laughs>
เดี๋ยวจะไปดู เจแหล่ได้เฮ็ดหลายบ่อืมพอสามีนางไปหาซุมื้อแกงแล้วบ่เฮ็ดนะ
ยังกำลังละ
กำลังล้างอยู่ปาดพี่น้องเอาสิมากก็ใส่ดิซะ
ไปเช็คห้องน้ำผู้หนึ่งลงทงมาไป
ปาดแต่ว่าของนางน่ะงามเนาะบ่ได้ดอกบานนะจ๊ะเบิ่งแน่อันนี้ก็เป็นกิโลเนาะ
อืม
มันหนักเด้พี่น้องเฮ็ดปวกอันเฮ็ดปวกอันจูบนี่มันหนักเบิ่งแน่ดอกเดียวเป็นขีดพุ่นน่ะสังเกตเบิ่งนิ้วมือบ่มีเนาะ
ใหญ่กว่าเดียวมือ
โอ้ห้าดอกแล้วกินแกงอิ่มมันดอกเอ่อจูบนี่มันหนักนี่ได้เป็นขีดดอกเดียวเบิ่งแน่สุเจ้าว่า
ดอกใหญ่
อืมแบบนี้นะขูดแล้วก็ล้างแล้วก็ไปเสียบไม้ย่างแจ่วแซ่บหอมปาดดูท่านผู้ชมนี่เออ
กำลัง
ซ้ำนี่นะพอดีพอดีเก็บพอดีกินพอดีแซ่บถ้าน้อยหลายมันก็แค่แยะอีเด้มันบ่เป็นดอกนะคือเขาเจ้าไปขุดนะเบิ่งแน่อันนี้นะอืมเมื่อวานได้เข้าไปเอาสองรอบแม่นบ่
แม่น อืมเมื่อวานไปเช็คห้องเรา
พี่น้องเมื่อวานนางก็ได้หลายนะจ๊ะนางอยู่เฮือนนะนางเป็นพุทธาล่าง
<laughs>
เบิ่งแน่บัดผู้อื่นไปหาก็ได้แต่ดอกบานมื้อนี้ไปซ่องกระตาไปก็ได้แต่ดอกบาน
แล้วลงสายห้องเรา
อืมพี่น้องเป็นตาสะอ่อนเออเบิ่งแน่นี่
เมื่อวานตอนแรกเราไปนั้นบานแล้วบานแล้วเมื่อวาน
เนาะมันเริ่มมันแล้วนี่ดอกบานนะมีแต่แค่นี้
อืมเมื่อวานนี่บานจนเบิดทงเมื่อวาน
เขาขายกิโลเท่าไหร่เดียวนี่
กิโลละสองร้อยบาท
กิโลละสองร้อยบาทนะจ๊ะเขาเจ้าขายแถวบ้านพี่น้องอันเมื่อคืนเขาเจ้าก็ไปไต้แหละตื่นเช้ามาเขาไปขายแล้วอันทั้งนี้ฮักกันพากันไปอืมพี่น้องของแม่น้องเหมือนนะมีแต่ดอกบานของยาลีก็ดอกบานเป็นของเจแหละ
มีแต่จุ่ม
จูมนะจ๊ะผู้ใดเนี่ยไปหาเนี่ย
พวกผู้เพจ
ไปผู้เดียวนะ
มื้อนี้ไปคนเดียว อยู่ตลาดหลักสามกิโลละแสน
โอ้ยข้อยเห็นเขาอันไล่สดเมื่อวานนี่แถวอัน หลักสามแถวอัน ตลาดดงกองเขาไปรับซื้อแถวข้างทางหั่นเด้
สามสิบ
อันคนไปหามาแล้วเขาออกมาจากป่าน่ะ ป๊าดพี่น้องเป็นกระสอบกระสอบ เขาขายกิโลละแสน เออแสนกีบร้อยห้าสิบบาท
ตะกี้นะ
มี แต่จูมเบอร์เฮ็ดมันหลายเด้เขาเจ้าเลยซื้อถูกเนาะ แม่ค้าเขาเจ้าไปหารับซื้อแล้วไปขายต่อกับประมาณโลละสองร้อยจังซี่นะ
แม่
ซื้อจากเขาเจ้าร้อยห้าสิบไปขายโลละสองร้อย ก็ถือว่าบ่แพงเพราะว่าเห็ดปวกมันออกหลายครับมันหายากมันก็แพงอยู่เห็ดปวกปีนผัดดอกใหญ่เด้ เมื่อวานมีแต่จุ่มเนาะ
มือตำอิดนะจูมันจะบ่มีฮอทดอกพอกูแพ้
อันอย่าว่าจุ่มเท่านั้นนะ คอยไปเห็นคอยยังบ่กล้าขุดเอาเลย ไผอยากเก็บก็เก็บโลดเพราะว่ามันแบบ พากันไปขุดเอาหั่นเด้
เอามาบด
เนาะบัดแล้วก็ยังออกว่าซั่นคิดว่าเห็นเขาเจ้าไปขุดเอาไปตามมันสิเบิดเด้
เนาะ
เออ
มือตำอิดแต่มีตั้งแต่จูมน้อยๆอะไรหลายๆพัด
ก็ยังว่าพากันไปขุดเอาว่าซั่น ตั้งแต่มื้อแรก มื้อวานนี่บ่มีจนบ่ไปเลยคิดว่าเออมันบ่ทันใหญ่ดอก ก็เลยบ่อยากไปบ่อยากขุด เมื่อวานมันมีแต่จูมเด้บัดนี้ไผไปหาก็จูมหลายมื้อนี้ก็เริ่มบานเนาะบานหลายมื้อนี้น่ะ มื้ออื่นนี่ก็สิ ก็บานนั่นแหละส่วนใหญ่เออ
ส่วนมากก็สิบานหลายมื้อนี้
แล้วก็เริ่มเบิดแล้วเพราะไอ้เห็ดปวกนี่มันออกแป๊บเดียวเด้พี่น้องบ่ได้เกินอาทิตย์เนาะ
สองสามมื้อ
มันออกมันออกพร้อมกันส่วนใหญ่
อืม
อันนี้เห็ดปวกปีมันสิดอกใหญ่ คิดว่าสิบ่ได้กินซะแล้วปีที่แล้วนี่มันฝนตกหลาเนาะเฮาบ่ได้กินซะมันเบิดยามมันแล้วก็มันก็บ่ออกเด้
ปีเดะนะครับบ่ได้กินฮอด
ถ้ามันเลยยามมันแล้วมันบ่ออกมันก็ออกเป็นเห็ดปวกกลางไปเลยเนาะ
ปีนี้เจ้าว่าเฮ็ดสิออกหลายมั้ง
หลายพอผลดีเนาะ คันแม่นไผบ่ไหม้ป่าแฮ่ง แต่ว่าปีนี้ไปหาปลาอะไรกับไผไหม้ป่าพี่น้อง
มันโคบ่อยากหลาย แต่คนหลายกว่าโค
อืมคนน่ะบ่ต้องห่วงพี่น้องจ๋าทั้งกลางเว้นกลางคืน
ได้โคโคอยู่
เขากะหาเห็ด ไปยามมื้อเช้านี่ก็ชวนกันไปชวนกันมาอยู่ บัดแล้วบานเฉยเด้โอ้
นี่
คิดว่าสิบ่มีเห็ดให้เก็บแล้วมันยังบานอยู่ ไปหาเห็ดก็แล้วแต่ดวง เนาะ เอาเอาเขาโทรมาสั่งเห็ดแล้วเอาผ้าขายเร็วๆ <laughs> เอาเปิดกล้องให้เบิ่งโลด
เออ
อ้าว
เอาเฮ็ดก็หยุด
เห็ดก็อยู่ในกะละมังนี่
ขายอยู่กิโลละสาหาร้อยนี่น้อยมาซื้อไว้ไว้ไว้
<laughs> คือสิขายแพงแท้ <laughs> โลละห้าร้อย
โอ้ยจะเข็ดในใจนี่แค่กินนี่ก็พอแห้งแล้ว
เอามึงดิ
อย่าง
นี่เราได้ไลฟ์อ่ะ
ได้ซ้ำเดียว มันบานเลยนะ
มันผลถึงพังเฮ้ย
อืม นะมันบานไปแล้วรอบแรกนะกระบานเมื่อวานนี่ก็ดี
มาขายให้ในจักรู
โอ้ ไม่ใช่หนอ เสียดายมันมีแต่จุ่ม
เนาะเสียดายจุ่มใหญ่อืม
ถูกเขาแน่ใส่ซ้ำนี่นะ
อืม อันนั้นก็ได้ประมาณโล แต่มันหนักเลยพี่น้องโลโลกว่า
กูเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอยู่ดอกหนึ่งก็เสียดายได้โลหนึ่งก็ยังใช้ได้ดอกหนึ่ง
อือ ป๊าด
โอ้ย ไปทางใหม่
ไปหาใหม่อะ
ขายดอกละสิบบาทซะ
สิขายดอกละสิบบาท กำลังล่างอยู่
เขาเจ้าโทรมาอยากซื้อเห็ด
มามา เขาอีสานเลยทำได้สาวาเนี่ย
นี่สาน้ำได้ปลายนี่สามันเที่ยวแต่ขายอยู่บนมือบ้านนี่นะ
ขายเห็ดนะ
บางคนนะเขาเจ้าหามาเขาเจ้าบ่ได้กินเลยพี่น้องเขาเจ้าขาย
ป้า
อืม
สิได้นี่ใช่ไหมวะนี่ก็ได้สักตอนเช้าแล้วก็
เพราะว่าโอกาส โอกาสหาเงินก็คือช่วงเห็ดออกเนาะ
โอ้เกือบคู่คนเลย
ถ้าได้หาโลก็คือพันหนึ่งแล้วโลละสองร้อย
อันนี้มึงก็มาออกมาเอาโลดนี่มาแกงนี่บ่ต้องซื้อมั้ง
ขายหลุดนะ
บ่
ชื่อนี้
เออออกมาสักกูสิขายให้มามาดอกละสิบบาทเก้าบาทกูสิขายนี่ สองดอกเก้าบาท กันเองได้นี่สองดอกเก้าบาทนี่เนาะพี่เนาะ
เพราะว่ากูบ่ได้หาบ่ <laughs> ก็เลยขายแพง สามีนั่งไปหาพี่น้องแต่ว่าแล้วก็หมานเด้เมื่อวานไปสองรอบก็ได้มาสองรอบอืม
ออกมาออกมา จะออกมาอยู่นี่ออกมาเด้อ
โอ้ ติดลงให้รถรถนึงสิไปเอา
เออมาโลดดอกละสิบบาทบ่ต้องได้ติด
สะอ่อนแฮงดอกใหญ่อืมเขาว่าโลกว่าบ่จักนี่นะ มันดอกใหญ่แล้วมันหนักเด้เห็ดปวกจูบเนี่ยมันตันแล้วมันหนักบ่คือเห็ดบานบานเนี่ยมันคือหลายเนาะอันนี้บ่ได้พอพอครึ่งโล
เนาะ บานนี่ แต่บ่ฮอดหาขีดซะ
อันนี้ประมาณรวมๆกันเนี่ยบ่แม่นสามโลมันบอกค่อยว่า
เกือบโล เนาะ
อืมบ่ฮอดบ่
จักเลย
สองโลก็เกือบสามโลรวมทั้งเบิดทั้งบานทั้งจูบเนี่ย อืมอันนี้ก็ประมาณ อันนี้ประมาณโล อันนั้น
ซิมอนไปใส่
บ่แม่นสองโลบ่
ซิมอน มอนไทย ไปเอาซิงสวอนมาอยู่
สิขายอีหลีติเจแหล่โอ้ยเขามาสั่งเสียดายแท้ อย่าว่าแต่สองร้อยเถอะสามร้อยเขายังคิดยากอยู่เลยเขาเสียดายมันมีแต่ดอกงามๆมึงนะพี่น้อง
เสียดายเห็ด
อันนี้ประมาณโลนี่ล่ะ
โลคู่อ่ะผมว่าจะ
อืม
เนาะ
มันดอกใหญ่อีหลีเด้เบิ่งสังเกตเบิ่งมือบ่หมีนะว่าใหญ่อ่ะ
แต่เสียดาย
ผู้อยากซื้อก็ได้ชนะบ่อยากขายก็สิซื้อ
นาง
อยากอืม
นางจมเสียดายเฮ็ดเด้อพี่น้อง
เนาะดอกห้าวยังพอดีแซ่บช่ำนี้น่ะ
เนาะ
เบิ่งแน่ตัวนี้น่ะตีนยาวยังบ่ทันได้ครึ่ง
จี
ถ้ามองได้ที่มันงามน่ะตีนมันยาวนี่เห็นบ่
แมน
เบิ่งแน่ขุดยังบ่ได้สุด
หักก่อน
เขาหักเอาอืมพี่น้อง
เสียดายเฮ็ด
สรุปนางจะขายนะจ๊ะอืม
จะสิขายบ่ขายดอกละสิบบาท
โอ้ยสิบดอกกะโลแล้ว <laughs> เอาอีหลีค่ะจำเนี่ยสิบสิบกว่าดอกละโลเด้เออมันพอซื้อได้คันว่าดอกละสิบบาทนั่นสิบดอกก็ร้อยหนึ่งอะถ้าจำนี่นะมันหนัก
ทิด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 แต่เสียดาย
คันสิขายดอกใหญ่ก็เสียดายพี่น้องก็เลยขายดอกน้อยเออเนาะ
มาเอาขึ้นมา
ดอกใหญ่ก็สิเอาไว้กินเองเสียดาย
เลือกอีกได้พี่เลยสิคะ
อืมเลือกดอกน้อยให้เขาเอามาตาช่างนะเอามานี่ตาช่างห้าโลเมื่อเอาตาช่างแม่น้องเมยพี่น้องอ่ะลองติดทางกระมังดู
เดี๋ยวจะดู
มันโลนสองขีดอืมแต่ว่ากระมังเนี่ยประมาณสามขีดนี่แหละ
ลองสอบกับมึงดู
เออลองลองอันหยิบใส่เบิ่งอ่ะอันดอกใหญ่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนั่นเกือบโลเก้าขีดเลยนี่แปดขีดกว่าเนาะเกือบโลได้นี่
โอ้โลหนึ่งมันกับบ่ได้น้อยเลย
บ่ได้น้อยเนาะ
เนาะ
อืมเพราะฉะนั้นซื้อกิโลพี่น้องเลยอืมอ่านางสิขายเขาก็คิดน้อยคิดใหญ่สิขายแน่บ่แน่แต่กระโมก็ยากได้ซะจำเป็นต้องได้แบ่ง
แต่จริงบ่ได้อยากขายได้พี่เนาะ
อืม อืม
เสียดายมันซึ้งอยู่หัวหน้าให้มันหนักๆหน่อยเต้สิ่งมันแข็ง
อันนี้เครื่องโลกว่า
ถึงโล
หกขีดเจ็ดขีด
โอ้
เจ็ดขีดได้เนี่ย
อันนี้นั่นไหน
คันเบิดหันน่ะก็สี่ฮอดโล
ฮู้
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดมาได้น้อยๆไปนั่นสิขายโลหนึ่งมันก็หลายไปจากเจ็ด
หลายอยู่หลาย
เนาะไปโลอยู่ไปเนี่ย
บ่ได้ฮอดโล
โอ้
แปดขีดเอง
เบิดหนีอะไรเดี๋ยวใส่
เบิดเบิดหันและโลหนึ่งสรุปว่าประมาณสองโลกว่าล่ะ
โล เนาะ
รวมทั้งดอกบานดอกจุ่ม
บางใช่เลย จนเบิดจามี
หมดพอด
ในโลพอดี
โลหนึ่งพอดีท่านผู้ชม
อืม
นี่หนึ่งโลพอดี เนาะ
ตักน้ำเสียค่ะ
เสียมก็สองร้อยว่าติโอ้ย
เงินสองร้อยค่ะพี่ตูว่าไง
เออ เอา ก็คุ้มอยู่ดอกบ่ได้ลงทุนลงทุนแค่ย่าง
เสียดายแล้วไปลงทุนก็ได้
ดอกงามๆนะเอาไว้ขายดอกเทาๆเอาไว้กินเอง
ซูมกินน้ำหอมมันบ่
อืมอันนั้นบาดๆแล้วล่างไว้แกงกินเองโลด อืม นั่นแหละท่านผู้ชม
บ่ได้ดอก
พี่น้องจ๋า พรุ่งนี้ไปหาต่อ เมื่อนี้ก็ถือว่ามานแล้วพี่น้องไปแล้วสบายดี
บ๊ายบาย
เอายังมากมายนั่งอยู่เฮือนชื่อก็ได้ช่องร้อยนี่
โหด
ผัวเป็นคนไปหา
<laughs> เสียดายเฮ็ด
<laughs>